โทษทีผมไม่ได้มีสร้อยเพชรห้อยอยู่บนคอ มีแค่เพลงที่อยู่บนชาร์ตรถผมธรรมดาแต่ถ้าเมากันช้าก็อยู่บนยานผมมีแค่เพลงที่อยู่บนจอ ยอดวิวก็พอประมาณ ยอดเงินในธนาคารก็พอซื้อบ้านให้เธอมานอน
ที่ยังโสดจะได้ไม่โสดนะครับ ก็เพลงฟังเพลงชิวๆมาเยอะแล้วนะครับ ต่อไปก็ พบกับแรปเปอร์ของเราบ้างนะครับ ยาว
ก็สวัสดีครับ ผมยากี้นะครับผมก็เราก็ฟังแบบชิวๆแล้วแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยน mood เปลี่ยน feel กันนิดนึงแล้วกันนะครับผม
กูขอไปเยี่ยมกับไปหยิบขนมก่อนเดี๋ยวป้ายักกี้กูไม่ไหวละ กูหิวจนจะแดกแม่งได้ทั้งตัวเลยไอ้เหี้ย หิวไม่พองูจะหลับแล้วไอ้สัส
ไหนๆก็ช่วงเทศกาลแล้วนะครับผมก็ อย่างน้อยถึงจะมีแค่วันเดียวก็อยากเป็นแฟนเธอวันเดียวเหมือนกันนะครับ ไหนๆก็ไม่ได้เป็น
แต่ถ้าเกิดว่ากูหายไปนานบอกแม่ด้วย ว่า กูล้ม
กลางวันมันก็เหงาใจ กลางคืนมันก็หนาวใจ I don't know what to do I don't know where to move Stay in quarantine oh no too much city zone Sometimes I feel lonely Wait I feel cold Like what somebody hold me tight Like I need you girl can't you be mine Need somebody by my side Girl you so fine But now all alone how bad is good Sometimes I want that is you Maybe I want to spend time with you But I might got time issues มันก็เป็นบางเวลา มันก็เป็นบางเวลา ที่ต้องการและก็ไม่ต้องการเธอจะเข้าใจไหม แต่เวลานี้ต้องเธอ Yeah baby girl งานเอาเป็นงานฉันขอรักเธอแค่วันเดียว วันเดียว แค่มีเธอแค่วันเดียว วันเดียว แค่มีเธอแค่วันเดียว วันเดียว นี่ฉันพูดจริงๆขอรักเธอแค่วันเดียว I wanna love you for one day I'm too real I ain't pay Just one day don't need to stay เธออย่าเพิ่ง run away ก็ฉันเหงาแค่วันเดียวจะให้ฉันทำไง รักเธอแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็แยกกันไปอ๋ออ๋อ นี่พูดจริงๆนะ เธอรู้ว่ารักเธอแค่วันเดียวที่มันจะได้ไหมอ่ะ พร้อมกัน โอเค โอเค let's go one music แต่วันนี้เธอไปเลิกกับเขาก่อนก็เธอมาเล่าก่อนเธอแค่วันเดียวแต่เธอไปเคลียร์กับเขาก่อนให้บอกเขาก่อนว่าฉันไม่ยืมแค่ชั่วคราวเพราะฉันไม่อยากเป็นแบบคนที่แล้วเมื่อวันเสาร์ก่อนเอ๊ะให้บอกเขาก่อนว่าฉันไม่ยืมยังยักกี้ไลแห่เองไงไม่ใช่คนอื่นรู้น่ายืมหนึ่งวันฉันไม่ได้ลืมขอแค่วันเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาคืนอ่ะแล้ววันนี้เธอต้องการอะไรเดี๋ยวฉันตามใจแต่ถ้าฉันอยากไปที่ไหนเธอก็ต้องพาไปช่วยกอดฉันหน่อยช่วยทำเหมือนรักฉันทีแต่ฉันไม่ได้ต้องการใจกินข้าวดูหนังช้อปปิ้งมันก็เหมือนจะชอบแต่รู้ฉันไม่ได้ชอบจริงหมดวันแล้วเดี๋ยวฉันไปส่งให้มันแค่เหงาอาจจะ need love feel love ฉันไม่ได้อยากจะเอา มันก็เป็นบางเวลา มันก็เป็นบางเวลา ที่ต้องการและก็ไม่ต้องการเธอจะเข้าใจไหม แต่เวลานี้ต้องเธอ Yeah baby girl งานเอาเป็นงานฉันขอรักเธอแค่วันเดียววันเดียวพอฉันเหงาแค่วันเดียววันเดียวแค่มีเธอแค่วันเดียววันเดียวนี่ฉันพูดจริงๆขอรักเธอแค่วันเดียว I wanna love you for a one day I'm too real I am pain เธออย่าพึ่งลานะเว้ยก็ฉันเหงาแค่วันเดียวจะให้ฉันทำงานรักเธอแค่วันนี้แล้วพรุ่งนี้เราก็แยกกันไปอ๋ออ๋อ ฉันขอรักเธอนะแค่วันเดียว ครับผมก็ไหนๆก็เทศกาลแล้วถึงจะไม่ได้เป็นแฟนกันก็ขอรักกันวันหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักเนาะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังดูนะครับ
ขอโทษน้อง
เฮ้ยเสียงเป็นไรอ่ะ
นิดหน่อยน้องนิดหน่อย
นะ
เธอ
กึ่มแล้วเหรอ
น้องเทศกาลเทศกาล
รู้หรือเปล่าว่าวันนี้วันอะไรอ่ะ
Happy วันสงกรานต์ Day
วันพฤหัสมาวันนี้
วันนี้เธอน่ารักจริงๆนะเนี่ย
ไว้พ่อดูด้วยปะ
อยากกี่ไรเฮีย
กูมีของกินแล้วนะ
Happy Anniversary แล้วก็วันสงกรานต์ Day ขอให้อ้วนมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy Anniversary แล้วก็ Valentine Day ขอให้อ้วนมีความสุขดี
ขนมค่อยเข้าปากค่อยดีขึ้น
อะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเทก็อยากจะอยู่กับเธอให้นานที่สุดที่ทำได้ตั้งแต่เจอเธอแค่ครั้งแรกก็ยังรู้สึกว่ามันใช่เมื่อก่อนเจอเขาเธอยังแค่รู้สึกวันนั้นเธอยังไหวจะบอกเสมอในทุกๆวันที่รักของเขาต้องทำได้เธอแบบนี้มันไม่ถูกน้ำเสียงที่เปกยังจำได้ดีในตอนที่เขาเอาแกล้งไม่หยุดถ้อยวาจาที่พูดออกไปบางครั้งมันอาจจะยังไม่ถูกที่เขาจะฟังเธอมาตลอดก็เพราะว่าเขารักเธอที่สุดไง โอ้ยไอตัวเล็กของเขาก็โตเต็มวัยที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับเขาคนเต็มใจ Happy วันสงกรานต์ Day นะคะให้แบบเขามีไรพูดแล้วเขินงั้นร้องเป็นเพลงแล้วนะเพราะเขามีใจ โห ก็แบบว่าเธอเต็มเพลงงั้นหลังจากเพลงนี้ขอให้รวยๆเฮงเฮงถ้าเธออยากกินขนมแล้วเขาจะรัวเปงเปงแล้วถ้าอ้วนอยากจะวงผดจะพาจะตัวเป็นเป็นรักมากเธอน่ารักจังกว่าจะมีวันนี้กว่าเราจะมารักกันถ้าเธอหายไปแล้วจะขอหาทั้งวันหัวใจที่ไม่เคยผ่องตอนนี้เธอคอยชักนำแล้วก็วันสงกรานต์เด็กคอยอ้วนมีความสุขดีและไม่ท้อเลยคิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมไปอยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท แล้วก็วันสงกรานต์ Day ขอให้วันนั้นมีความสุขดีนะไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาพร้อมเพย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท
อ๋อ เอาตะกร้าเหรอ บอกใครอ่ะ จุ๊บแจ้งเดี๋ยวไอมานะ
หิวข้าวหรือยัง กินข้าวไหม
อ้าว
กินสเต็กเปล่า ไหนอ้าปากสิ อ้าม อร่อยแม่ฝีมือเขาเลยนะเว้ยเธอครับ เขาไม่ได้จะให้อ่ะกระเป๋าอะไรอ่ะ กระเป๋าแปดสามหกเหรอ โอเคครับ อ่ะ ให้ของขวัญนะ
Happy Anniversary แล้วก็วันสงกรานต์ Day ขอให้วันนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท Happy Anniversary แล้วก็วันสงกรานต์ Day ขอให้วันนั้นมีความสุขดีและไม่ท้อเลย คิดอะไรก็สมหวังวันนี้เขาเอาพร้อมเปย์อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเขาขอแค่นี้ไม่พร้อมเท ผมก็สำหรับเพลงสุดท้ายนะครับ ก็ก่อนที่จะไปคนต่อไปนะครับผมก็ เพลงสิบแปด
ไหว้พระเถอะลูก
นะครับผม
แต่ว่าวันจะฟังเพลงแล้วไอ้เพลงนี้จนไปเดือดจะรู้อะไรไหมเธอ Oh no baby
ฉันไม่ติดอยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองเรื่องนี้ฉันคงไม่ชอบเฮ้ยมีใครดีหรือเปล่าเธอได้เข้ามาพบกับกุญแจที่อยู่ในมือพี่ได้เกิลเข้ามาได้มาว่าอ่ะภาพมันชัดที่มันก่อนเบอร์เพลงมันสั้นแต่ว่าเรื่องมันยาวอย่าให้อยู่กันนานกับคุณจะน่าที่รัก
บาบาบา
I say ให้เธออยู่คืนนี้
ไม่ครับฟาร์มนี่
my babe จะขอเธอทั้งคืนนี้อ่ะคุกคิดถูกที่ฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคก็โทษบางครั้งไม่ดีให้มีเธออยู่นั่นแหละ all I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อ่ะอยากให้มีเธออยู่ตลอดไปตัวฉันก็ไม่ได้พิเศษ
ถ้าพรุ่งนี้พี่โจร้องเพลงจบ
อยากให้เป็นยังไง I tryna be best
อันนั้น คือพรุ่งนี้ร้องเพลงจบวะน้อง
I know I'm not perfect แต่ฉันน่ะชัดเจนแน่นอนยิ่งกว่าบูเลยอยากบอกว่าฟังรักโอเคเพลงนี้ฉันจัดไปให้เธอรู้ไรไหมเธอ
มึงโม้ปะเนี่ย ครับยังไม่กดเลยมาให้ห้าพันเลยเฮีย
หัวใจที่เคยแข็งมันละลายไม่ได้เจอ Oh no baby ฉันก็มีงานให้เธอได้เข้าใจอารมณ์ไม่ดีจะเป็นอะไรก็บอกฉันให้เข้าใจ I don't know what I feel เพราะว่าทำไมฉันไม่ปกติ โลกมันเปลี่ยนตั้งแต่ได้คบกันนี่ ฉันติดอยู่ในห้องที่ถูกล็อกด้วยความหวาดกลัวแล้วก็ปิดกั้นตัวเองเรื่องนี้เธอคงไม่ชอบเฮ้ยมีแค่ดีหรือเปล่าเธอเดินเข้ามาพบกับกุญแจที่อยู่ในมือเพียงแต่เกิลเข้ามาในมาเวอร์ภาพมันชัดเจนที่เมื่อก่อนเบอร์ เพลงมาสั้นตัวเรื่องมันยาวอยากให้อยู่กันนานกับคุณนาที่รัก I say ให้เธออยู่คืนนี้ my babe จะกอดเธอทั้งคืนนี้อ่ะคงถูกที่ฉันยอมเปิดใจไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคก็โทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นแหละ all I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อยากให้มีเธออยู่ตลอดไป ตลอดไป อย่า ตลอดไป I say ให้เธออยู่คืนนี้ my babe จะกอดเธอทั้งคืนนี้คงถูกที่ฉันยอมเปิดใจ ไม่ใช่วันเดียวแต่ตลอดไปโอเคก็โทษบางครั้งไม่ดีอยากให้มีเธออยู่นั่นแหละ all I need อยากให้มีเธออยู่ทุกเช้าวันใหม่อยากให้มีเธออยู่ตลอดไป ขอบคุณครับแล้วก็พบกับนักร้องคนต่อไปได้เลยครับ
ผมใช่ไหมอ่ะใช่ป่าวะ
ฮัลโหลครับพี่พี่ชายครับพี่ชายอยู่ไหม
ใช่ป่ะ
ไปไปก่อนก็ได้ครับไปก่อนก็ได้
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย
ได้ได้ยินไหมฮะ
ครับครับ
เออเออ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่ชายไปเปลี่ยนชุดให้หน่อยนะครับ
ต่อเรื่องกันไปแล้วกันครับเพื่อไม่
ของผมอะครับ
เสียเวลาแล้วกันครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เทสบอกดีว่าไม่ซื้อพวงมาลัยหลบไว้
แปลกๆนะอันเนี้ย
ไม่ซื้อนะครับพวงมาลัยอ่ะ
อ๋อโทษที
ไปจะฟังเพลงด้วยเนาะ
สุดยอดครับพี่โชว์พี่แล้วโคตรเพราะอ่ะพี่
ยังครับผมน้อง
ติดตามมานานแล้วจริง
ติดตามมานานแล้ว
ใครใคร
ตั้งแต่ยุคที่พี่เนี่ย
ฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนปล่อยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจฉันคิดถึง
เอาไอ้เหี้ย
และยังคิดถึงในคืนที่ฝนปล่อยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉันหนาวเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจไม่มีอ้อมกอด
เสือกมาคอยแซะมึงอยากจะล้มกูกูรออยู่ที่เลียวแหละตลกไรพวกมันโนที่แม่งมากรีดเบาเล่นรหัสพระเจ้ากูก่อนแห่ในเวรกูฉีกเข้าเส้นและแชมป์ยี่สิบหกสมัยและใครมึงจะ